บัตรเครดิต SCB สมัครง่ายด้วยแอปเดียวทำอย่างไร เดี๋ยวเราลองมาชมกันเลยครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ V Life Channel เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำการสมัครบัตรเครดิต SCB หรือบัตรเครดิตของธนาคารไทยพาณิชย์ผ่านทางแอปพลิเคชัน SCB Easy นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เราไม่จำเป็นต้องไปสมัครบัตรเครดิตที่ธนาคารแล้วครับ ตอนนี้ทางธนาคารเขาอำนวยความสะดวกให้เราสามารถสมัครได้ภายในแอปได้เลย แล้วก็สามารถรู้ผลได้เลยภายในไม่กี่วันทำการ ขั้นตอนจะทำยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ